ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูต่ายก็จะมาแชร์โจทย์นะคะ เป็นโจทย์จากที่ผู้ปกครองส่งเข้ามาใน inbox นะคะ บอกว่าอยากได้วิธีการคิดนะคะในการที่เราจะใช้บาร์โมเดลนะคะ แล้วก็วันนี้ครูต่ายก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะใช้บาร์โมเดลช่วยวิเคราะห์นะคะ แล้วก็แทนค่าลงไปในสมการ เพื่อที่เด็กๆก็จะได้ทั้งสองวิธีทั้งวิธีบาร์โมเดลแล้วก็วิธีการแก้สมการนะคะ เดี๋ยวมาดูโจทย์กันนะคะว่าโจทย์ข้อนี้ให้อะไรมาบ้าง แล้วก็อยากรู้อะไรนะคะ โจทย์บอกว่าแดงและแดงดำแล้วก็เก๋ค่ะ มีเงินสำหรับรับประทานอาหารกลางวันรวมกันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท แดงมีเงินน้อยกว่าดำสิบห้าบาท และเก๋มีเงินมากกว่าแดงห้าบาท อยากทราบว่าเก๋มีเงินกี่บาท ก็คือถามหาเงินเก๋ ทีนี้ค่ะ เวลาที่เราอยากรู้ว่าใครมีเงินเท่าไหร่บ้างอ่ะ เราต้องเอาแต่ละคนมาเขียนก่อนว่ามีใครชื่ออะไรบ้าง ก็คือโจทย์ข้อนี้คือมีแดง มีดำ แล้วก็มีเก๋ นะคะ บรรทัดแรกจะบอกว่าแดงมีเงินน้อยกว่าดำ ก็แสดงว่าแท่งของแดงจะสั้นกว่าแท่งของดำ นี่คือแท่งของแดง จะสั้นกว่าแท่งของดำ เพราะว่ามีเงินน้อยกว่า ส่วนที่น้อยกว่าคือเท่าไหร่คะ สิบห้าบาท เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ สิบห้า ต่อไปค่ะ เก๋มีเงินมากกว่าแดง เก๋มีเงินมากกว่าแดงก็แสดงว่าเก๋ต้องเทียบกับแดง นี่คือแดงและนี่คือเก๋ มีเงินมากกว่าห้าบาท ตัวนี้คือห้าบาท ทั้งหมดอะค่ะ โจทย์ให้มาว่ารวมกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โอเคค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็อยากรู้ว่าแต่ละช่องเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ แล้วซึ่งแต่ละช่องก็เท่ากัน แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคือเท่าไหร่ เราก็จะกำหนดเป็นตัวแปร นั่นก็คือครูต่ายจะให้เป็น x x x ทั้งหมดนะคะ รวมกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เราดูซิคะว่าได้กี่ x สาม x ถูกไหมคะ บวกกับสิบห้า แล้วก็บวกกับห้า มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ทีนี้ค่ะ สองอันนี้บวกกันได้ก็บวกกันเลยได้ยี่สิบ สาม x บวกยี่สิบ เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า จากนั้นนะคะ เราอยากรู้ค่า x ใช่ไหมคะ ตัวที่เราต้องย้ายไปคือตัวที่ไม่ติดกับตัวแปร มันก็จะเป็น สาม x เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลบยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลบยี่สิบ ได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งร้อยสามสิบห้า สามกับ x คูณกันอยู่เราอยากรู้เราย้าย x เราเราย้ายสามไปหาร อ่ะ เราก็ดูว่าสามอะไร สามไปหารหนึ่งร้อยสามสิบห้า สาม สี่ สิบสอง เหลือหนึ่ง สาม ห้า สิบห้า เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วค่ะว่า x คือสิบ อ่า สี่สิบห้า เมื่อ x คือ สี่สิบห้า ค่ะ แต่ในช่องนี้ก็คือ สี่สิบห้า สี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นแสดงว่าแดงก็คือมีเงินทั้งหมด สี่สิบห้า บาท เก๋ก็มีเงินทั้งหมดคือ หกสิบ บาท ถูกไหมคะ สองช่องนี้รวมกัน แล้วก็ เอ้ย อันนี้คือดำนะคะ ดำหกสิบ บาท และเก๋ก็คือ ห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นโจทย์ถามเงินเก๋อะค่ะ เราก็ตอบว่าเก๋มีเงิน ห้าสิบ บาทนั่นเอง ทีนี้บางคนก็อาจจะอยากอยากรู้ว่าเอ้ยใช่หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาทั้งหมดอะค่ะบวกกันว่าได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าหรือเปล่า แดงคือสี่สิบห้าดำคือหกสิบ เกคือห้าสิบอันนี้ค่ะบวกกันได้หนึ่งร้อยห้าแล้วก็บวกกับห้าสิบ ก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นแสดงว่าคำตอบที่เราคิดอะค่ะถูกต้องเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีการคิดนะคะทั้งสองแบบใช้บาร์โมเดลในการแก้โจทย์ปัญหานะคะแล้วก็ แทนค่าลงไปในสมการนะคะก็ถ้าเกิดเกิดเป็นโจทย์ลักษณะแบบนี้นะคะก็จะมีใน ที่เป็นโจทย์การแก้สมการนะคะวิธีการแก้สมการแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็จะประยุกต์ใช้บาร์โมเดลนะคะเพื่อที่จะนำมาแทนในสมการแบบนี้นะคะก็จริงๆมีอยู่ในคอร์สสมการด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะครูต่ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะขอบขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ